โอ้ว่า Roblox
ใน Free Fire ครับ
Free Fire Roblox แล้ว Roblox นะไอ้ Free Fire ละ Roblox ละ Free Fire ละ
ไอ Free Fire ค่ะ Free Fire
บอย sigma boy sigma boy
ดีเราก็จะมาเล่นกับน้องนะทุกคน
เออเอาบาลีโลเอาบาลี
เอาเล่นโหมดไหนดีโหมดไหนโหมด
โหมด
ไหนดี
ตุสตุส
เอาโหมด4 4ไหมจะได้เล่นไวๆจบคลิปไวๆนะครับ
ไอ้โหมดอะไรนะที่มันมีลานไอ้ลานเนี่ย
เออเล่นเดี๋ยวเราเชิญน้องแป๊บนะครับผมนะครับ
แป๊บนึงโหลดก่อนครับ
รอน้องผมโหลดก่อน
โอ้โหซ่อมเครื่องอยู่ครับซ่อมเครื่องโอ้โหทำไม
ครับผม ผมเข้าให้น้องก่อนนะครับ
เดี๋ยวแมวมาดิ
ยังนะครับเดี๋ยวเราเข้าก่อนนะครับ จ้ะ ตูนเชิญพี่ไป วันนี้เราจะมาเล่นโหมด 4 4นะครับ เราจะมาเล่นโหมด 4 4นะ อ่ะตีนะครับ
กระทะส้มหม้อ
แล้วมัน
โอ้โหเสียงอุ้ยไม่ได้เสียงแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร นะครับผมว่าวันนี้เสียงเพลงน้องผมมันดังไปหน่อยนะครับ เราจะพาน้องเล่นโหมดนี้ครับโหมด 4 4นะครับ
สี่สี่สี่
มาเล่น
เสร็จยังเสร็จยัง
เดี๋ยว
สีถูถวน
สีถูอะไรอ่ะ มาเล่นเลย
เปิดไมค์ดิเปิดไมค์ฮัลโหลฮัลโหล
เปิดนะครับ กดนี้ก่อน
โหลโหล เปิดไมค์ป้าเปิดไมค์นะ
มันจะเปิดนะครับ เพราะเราไม่ได้คงคุย กดไลค์อ่ะเอ้ยคุณกดไลค์ ครับ
นี่เหรอ
ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะครับทุกคนผมปรับให้น้องนิดนึงนะครับ
True clash is upcoming between me and Horizon.
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะซื้อปืนไหนได้
คืออะไรซื้อปืน
ครับ
พี่ saiew เอาปืนแหละ
พี่เอาปืนที่ดียิงแรงยิงพกแบบสองกระบอกร่วมกันนะครับร่วมปคสหยอกนะครับ
ปืนสองกระบอก
น้องผมก็เล่น Free Fire ไม่ค่อยเก่งนะครับแล้วก็จะฝึกน้อง เอาเช็ดนะผมโดนนะผมโดนตายนะครับ น้องผมก็โดนนะผม
ชุบหน่อยชอบชูโลชูเอสไต เฮมี่เฮมี่เฮมี่เฮมเออ
เรียบร้อยผม
Kill.
ตายครับ
โอ้ยมันมีพวกเยอะอะมันเล่นเก่งปะ
เล่นเก่งเพราะเขาเป็นคนเขาไม่ได้เป็นปอบ
อะไร
เอาเช็ดโดนยิงนะครับ
นี่พ่ายแพ้
ฮะ
พ่ายแพ้อะเอาใหม่นะเล่นตึงๆเอาใหม่
แล้วเราก็เล่นตึงๆนะครับทุกคน เล่นไม่ตึงแล้วก็เบสมอลเล่นะครับ
มาเลยเด็ด
ผมก็ดูครับเราก็ไม่ดูนะครับเราจะพูดอะไร
อุ้ย ซิกมาซิกมาบอย รวยจากระยะไกลปะ
ฮะ
รวยจากระยะไกลปะ
หน่วยระยะไกลอะ
ใช่ใช่ใช่
เราก็สามารถไประยะไกลก็คือขึ้นป้านแล้วก็ซุ่มยิง
ไม่ใช่
แต่วันนี้ผมจะเล่นแบบว่า
อุ้ยเจอคน
คน
เข้าไปในบ้านก่อน
เราคนได้น่ะเขาตึงอ่ะ ยิงขู่อ่ะยิงขู่ไม่ยิงขู่ยิงขู่ให้เขารู้ตัว แต่เขาแล้วเขาจะมาฆ่าเราตายนะครับ
คนวิ่งเร็วจังวะ ลงไปข้างล่างแบบ เอ้
เอาเช็ด
ยตกใจตกใจเลย
ตุนระวัง เอาเช็ดเอาอย่าเพิ่งครับเอาเมื่อกี้ผมค้างนิดหน่อยครับผมค้างเฉยนะครับเมื่อกี้
Double kill.
โอ้โหเราเจอคนตึงครับผมคนนี้ผมคุยชึบหนูก่อน
โคตรเก่งอ่ะ เพื่อนเราไม่เก่งว่ะ
เฮ้ยอย่าปนนะผม
ระดับประเทศเหรอ
ไม่ใช่เขาก็เป็นคนธรรมดาแต่ว่าเขาเล่นเก่งเฉยๆเขาฝึกฝนฝีมือครับทุกคน
กันเรา นี่ไง
ไปตรงนั้น
แฮดเดียวแฮดเดียวอะไรเนี่ย บาง
ไปตรงนั้น
แฮดเดียวอะไรวะ
ก็เขามาร์คเป้าไง
ไป
มาครับ อีกกันเลยครับผม ตามพี่มาครับตูน
นี่เลยนะ
เราเนี่ย
ใครมาวะ
มีคนแกล้งไง
ไม่ได้แกล้งของตัวเอง
ระวังระวังอ่ะระวังอ่ะตูนระวังนะ
นี่จะฟังอุ้ยใครวะ airdrop airdrop
ไม่เดี๋ยวเราตูนข้างหน้ามีคนหน้ามีคนระวังระวัง
airdrop มันเก็บ airdrop อยู่นะ
ดาวหนึ่ง
แฮมมี่แฮมมี่
ดาวสอง แต่พี่ไปชุบนะตูน
ฮาเมฮาเม
Double kill.
แฮมมี่แฮมมี่
Double kill.
เป็นไงจบเลยครับ
ขอบคุณนะ
ชนะขอบคุณนะ
ครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ
อะไรอะไรต่อ
เดี๋ยว
ซื้ออะไร
เลือก ผมซื้อนี่ก่อนซื้อหมวกครับจะได้ไม่โดนคนมาสอยหัว เพราะว่าเราเจอตึงครับผม
อันนี้ปืนอะไรพี่ saiew
อันนี้ปืนโหปืนนั้นนี่สมัยก่อนดีนะครับผมเนี่ยน้องผมอะตูนอยู่นิ่งๆหน่อย เนี่ยครับผมปืนที่น้องผมใช้ผมดีผมว่าปืน
อุ้ยไป
เพราะว่าเป็นคิดว่านะซองชาร์จอะไรก็ไม่รู้นะครับ
สี่นัดน่ะ อุ้ยก็แปด
เฮ้ยด้านหน้ามีคนตุน เห็นไหมมีคน
คุณเห็น คุณเห็นต้นฟัง
เนี่ยครับสูตรผมอะผมก็เล่นเก่งนะครับ
แล้วผมเดินไป
เฮ้ยใครมา
รอก่อน
ไปบักไปบัก แล้วผมใส่ฮะ
นะ
เพื่อนเราแบบว่าโคตรตึงนะครับ
ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยเนี่ย
ยอมครับผม ใช่ครับผม
เฮ้ย2 ต่อ 2นะ
ใช่ครับ เอาสอง
เลย
ซื้อบอลก่อนครับ
ไอวอลเหมือนกัน อันนี้ปืนอะไรพี่
ครับผม
saiew
อันนี้ปืนนะผมอันนี้ปืนเทอร์กอนที่น้องผม บอกนะครับแล้วผมก็เล่นไม่ค่อยเยอะเนี่ยผมน้องใช้
ขอบคุณนะ
น้องตุ้นอยู่นิ่งๆก่อนเนี่ยผมน้องเราใช้โทก้อนครับนี่ครับโทก้อน
ไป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  บอกให้ซื้ออะไร
ถ้ามันนำถ้าเพราะว่าตูนเล่นใหม่นะครับ ไอ้หน้ามีคนหน้ามีคน โอ้ยเข้าหัวแต่ไม่ดับอ่ะ เห็นไหมทุกคน ทุกคนก็น่าเห็นอ่ะ โอ้โหผมโดนใส่ครับ โอ้เช็ดตายหมดครับ
ชนะเว้ย สู้
ชนะแล้วครับ
โอเค3 ต่อ 2เว้ย3 ต่อ 2
ครับ
อะไรวะ เวลาเวลา เสือ
อีกครั้งนึงผม เราเอาของไม่ได้ครับ
ซื้ออะไร ซื้ออะไร ฮะ
ลืมไป
บอย เมาแห
ตูซื้ออะไรดี
ไปตรงนั้น
ไม่เป็นไร
พวกเขาชอบวางปืน แล้วก็ให้เป็นคนมาเก็บ
เห็นปะ น้องเราก็เล่นไม่ค่อยเป็น
เฮ้ยใครบังอะไรวะ
เราบอกว่าไม่ค่อยรู้เรื่องปืนนะผมว่าน้องเราเป็นเด็กมือใหม่นะครับที่เพิ่งมาเล่น
เทียนปืน
Free Fire นะ
ไม่ได้มือใหม่แต่ว่า
มือเก่า
แค่ ไม่ได้มือใหม่
พันยาก่อนนะครับเพื่อนเราแบบว่าคือตึง
เลยยิง เฮ้ยฉันเจอคนพันยา
ยิงมันเลย
เฮ้ยฉันเจอคนพันยา แฮมมี่แฮมมี่ แฮมมี่
ตูนไปช่วย
แฮมมี่แฮมมี่
ไปช่วยตูนไปช่วย
แทงยาก่อนแทงยา
เอาตูนโดน
ไม่ได้แทงยาหรอก แทงตัวเองนี่แหละ
เรียบร้อยผมชนะนะครับ
เจสี่ สู้ตายแต่ว่าพี่ saiew รอด
ใช่ครับ ตุลากันออกครับ น้องเราไม่รู้
เออ จบหรือยังอ่ะจบยัง
อย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวเราบอกก่อน
เดี๋ยว 15 นาทียัง15นาทียัง
อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะ ก็เอา
บอก
ไป
15นาทียังวะ
เดี๋ยวผมแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องน้องผมด้วยนะครับ
เออได้อะไรชุดก่อนเลยด้วย เฮ้ยจบยัง จบแล้วจบแล้วยัง
อย่าเพิ่งครับผมเดี๋ยว
จบยัง
โอเคผม อย่าเพิ่งเราจะไม่จอมเราบอกก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมอย่าลืมไปกดติดตามน้องผมด้วยนะครับผมน้องผมชื่อช่องชื่อว่าสลันทัศน์ชัยชิด นะครับ ช่องผมก็ชื่อช่องชื่อว่า SAIEW นะครับผมไปกดติดตามของสามีผม
ไปจบยังจบยัง
ตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบายนะครับผมเจอกันครั้งหน้านะครับ